ในช่วงมรสุมแบบนี้นะครับ พี่ๆน้องๆของเรานะครับที่อยู่ตามชายแดนนะครับ อยู่โดยเฉพาะริมแม่น้ำเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงของการหาปลานะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้มีใครมาหาปลากันบ้างครับ เรามาเริ่มจากเจ้านี้ก่อนครับ ได้ 4-5 ตัวก็ยังดีนะครับ ดูฮะ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มดูหาปลาครับ <laughs> มาแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูอีกสองเจ้านะครับ อยู่ตรงนี้ดีกว่า <laughs> นี่ครับ ดูครับ โอ้ น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูฮะ เราไม่ลงแน่นอนนะครับ เรือจอดอยู่สองลำนะครับ แต่ว่านั่นแหละนะครับ ต้องลงลึกนะครับ ไม่ลงดีกว่านะครับ <laughs> ไม่ลงดีกว่า เดี๋ยวลุ้นอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยเขากำลังดูตะข่ายอยู่นะครับ ดักเมื่อวานตอนเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลุ้นอยู่บนฝั่งดีกว่านะครับ เห็นกองหินไหมครับ กองหิน จริงๆแล้วจุดที่กองหินอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นริมแม่น้ำนะ ริมแม่น้ำนะครับ แต่ว่าดูฮะ น้ำล้นนะครับ น้ำล้นทะลักออกมาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันเป็นถนนนะครับ ถนน นี่ครับ จุดที่เรือที่จอดเรืออยู่เนี่ยนะครับ นี่เทียบเรืออยู่ก็เป็นถนนนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำเต็มแล้วนะครับ อย่างนี้หมดสิทธิ์เลยนะครับ ดูฮะ ไกลมากครับ ปกติแล้วจุดนี้เนี่ย มันเป็นถนนนะครับนะเขาดักตะข่ายอยู่นะครับ เป็นถนนนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 9:30 น.นะครับ ก็รออยู่ตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าน้องๆเขายังไม่ขึ้นฝั่ง คิดว่าคงอีกนานนะครับ อาจจะไปทำธุระอย่างอื่นด้วยนะครับนะ เพราะว่าจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อยู่ริมแม่น้ำนะ เข้าใจว่าอาจจะไปดูแลน้องวัวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ ถ้าเกิดว่าไปเก็บปลาที่ตะข่ายเนี่ย รออยู่ตรงนี้ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สื่อสารไม่ได้ด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าอยู่ไกลนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีโทรศัพท์ด้วยเนาะ ไม่ได้มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย เพราะนั้นคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ